หลังจากจับสลากประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟเป็นที่เรียบร้อย ใครเจอใครกันบ้างและโอกาสการเข้ารอบเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู ซึ่งรอบเพย์ออฟนั้นจะลงสนามกันทั้งหมด สิบหก ทีมเตะกัน แปด คู่ ซึ่งโอกาสการเข้ารอบน็อกเอาท์เราได้อ้างอิงจากเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังสกอร์ไนตี้ว่าทีมไหนมีโอกาสการเข้ารอบมากน้อยขนาดไหนกันบ้าง หลังจากที่รู้ผลการจับสลากรอบเพย์ออฟกันแล้วสำหรับในคู่แรกที่เป็นคู่ไฮไลท์เลยนั่นคือเรอัลมาดริดปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้กลับมาเจอกันอีกครั้งซึ่งถือว่าช่วงหลังเจอกันบ่อยมากๆในช่วง สองสาม ปีหลังซิตี้นี่กว่าจะเข้ารอบมาได้ก็ต้องลุ้นเหนื่อยยันวินาทีสุดท้ายสำหรับรอบแบ่งกลุ่มส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดผลงานช่วงหลังๆก็เริ่มอยู่ตัวและมีความคงที่มากขึ้นเรื่อยๆแดนหน้าก็ทำประตูได้อย่างถล่มทลายโดยเฉพาะคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่ตอนนี้เริ่มกลับมาอยู่ในจุดที่ฟอร์มเริ่มคงเส้นคงวาสำหรับการเจอกันของแชมป์เก่ากับแชมป์เมื่อสองปีก่อนดูเหมือนว่าจะเป็นเรอัลมาดริดที่มีโอกาสได้ไปต่อสูงกว่าที่ราวๆ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งซิตี้นั้นมีโอกาสการเข้ารอบที่สกอร์ไนตี้บอกเอาไว้อยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้ายมาดูกันอีกสนามหนึ่งเป็นทางฝั่งพี่เสือเจอกับเซลติกถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับทางฝั่งแฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกมากๆที่โคจรมาเจอกับกลาสโกเซลติกแทนที่จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก่อนจับสลากแฟนๆก็หัวใจตุ้มๆต่อมๆกันไม่น้อยว่าจะเจองานหนักขนาดนั้นตั้งแต่รอบเพย์ออฟกันเลยไหมแต่สุดท้ายก็ยังฟาดเคราะห์มาได้แต่นาทีนี้การเจอเซลติกก็ใช่ว่าจะง่ายพอรอบแบ่งกลุ่มทีมดังจากกลาสโกก็ทำผลงานได้น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวบทบี้กับทีมใหญ่ได้อย่างสูสีส่วนฟอร์มของพี่เสือก็ขึ้นขึ้นลงลงเจอรับแน่นๆก็มีปัญหาในการเจาะแถมเสียประตูง่ายเหมือนกันก็ต้องรอดูว่ากอมปานีจะแก้ปัญหานี้ให้หมดไปได้อย่างไรซึ่งโอกาสการเข้ารอบก็เป็นพี่เสือที่มีโอกาสสูงกว่าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งกลาสโกเซลติกมีโอกาสการเข้ารอบที่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสนามหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ที่โคจรมาเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนสำหรับลิสบอนนั้นตั้งแต่ไม่มีรูเบนอาโมริมทีมก็ดูไม่ได้เด็ดขาดเท่าเดิมส่วนทางฝั่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ต้องรอดูว่าจะยังไงต่อสำหรับการเข้ามาของนิโก้โควัตซึ่งโอกาสการเข้ารอบนั้นในเบื้องต้นดูเป็นดอร์ทมุนด์ที่มีโอกาสการเข้ารอบที่เยอะกว่าที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งสปอร์ติ้งโอกาสการเข้ารอบอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสนามไปดูดาร์บี้แมตช์จากลีกเอิงกันบ้างเป็น เป เอส เช โคจรมาเจอกับแบรดถือว่าเป็นการเจอกันที่เร็วมากๆสำหรับสองทีมดังจากลีกเอิงดูยังไงก็เป็น เป เอส เช ที่คมกว่าโดยปารีสมีโอกาสการเข้ารอบที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบดมีโอกาสการเข้ารอบที่ราวๆ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อวานคู่นี้ก็เพิ่งเจอกันในลีกและเป็นปารีสบุกไปชนะแบดได้ถึง ห้าสอง เลยทีเดียวก็ต้องรอดูกันว่าในเวทียุโรปนั้นแบดจะแก้เกมอย่างไร ส่วนอีกสนามเป็นการเจอกันของ พี เอส วี ไอโอเฟนกับยูเวนตุส อันนี้ดูจะเป็นยูเว่ที่ดูดีกว่า ขุมกำลังในแดนหน้าจัดว่าครบเครื่อง มีทั้งคานันยีดิต โคลูมัวนี่ วาลาโฮวิดรวมไปถึงฟรานซิสโกคอนไซซาวโดยยูเว่มีโอกาสการเข้ารอบที่ดีกว่าราวๆ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่ง พี เอส วี มีโอกาสการเข้ารอบที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนอีกคู่ก็เป็นการเจอกันของอาตาลันตากับคลับบูธคู่นี้ยังไงก็ดูเป็นอาตาลันตาที่มีโอกาสการเข้ารอบที่เยอะกว่าอย่างชัดเจนในรอบแบ่งกลุ่มพวกเขาเกือบจะจบท็อป แปด ได้เลยด้วยซ้ำ แถมนัดสุดท้ายก็ยันเสมอบาร์ซ่าได้อีก ลูกทีมของอาจารย์กาสเปรินีจึงมีโอกาสการเข้ารอบสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคลับบูธมีโอกาสการเข้ารอบที่ราวๆ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกสนามเป็นการเจอกันของมิลานและเฟเยนอร์ด บอกเลยว่าคู่นี้เป็นอีกคู่ที่เดือดใช้ได้ เพราะ เอ ซี มิลานเจอกับเฟเยนอร์ดนั้นก็ถือว่าไม่ง่าย ทีมดังจากฮอลแลนด์ทำแสบมาแล้วกับทั้งแมนซิตี้และบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งขนาดเปิดบ้านทุบพี่เสือไป สามศูนย์ นี่บอกเลยว่าความมั่นใจของพวกเขามาเต็มเปี่ยมแน่ๆ มิลานก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาด ซึ่งโอกาสการเข้ารอบตอนนี้มิลานสูงกว่าที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งเฟเยนอร์ดมีโอกาสการเข้ารอบที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าทางมิลานนี่แหละจะเป็นคนคว้าตัวหัวหอกของเฟเยนอร์ดอย่างซานเตียโกกิมิเนสมาร่วมทีมได้แล้วด้วย ก็ต้องรอดูว่าการย้ายออกของกิมิเนสซึ่งเป็นตัวความหวังของทีม จะส่งผลกระทบต่อเฟเยนอร์ดมากน้อยขนาดไหน และคู่สุดท้ายเป็นการเจอกันของเบนฟิก้าและโมนาโก ซึ่งคู่นี้ถือเป็นอีกคู่ที่น่าสนใจใช้ได้ เพราะทำผลงานได้อย่างน่าสนใจในรอบแบ่งกลุ่ม เบนฟิก้าก็ปราบแอตมาดริดได้แบบราบคาบ ส่วนทางฝั่งโมนาโกก็เป็นทีมเดียวที่หยุดยั้งบาร์ซ่าได้ตั้งแต่นัดแรก ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาทั้งคู่เลย โดยโอกาสการเข้ารอบนั้นเป็นเบนฟิก้าที่มีโอกาสดีกว่าที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งโมนาโกมีโอกาสการเข้ารอบที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สุดท้ายก็ต้องรอดูกันในช่วงเดือนกุมภาว่าใครจะได้ไปต่อในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ